ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเรามาใช้งานตัวจอย Ps4 นะครับเล่นเกม eFootball ใน PC นะครับก่อนหน้านี้เราเคยใช้ Ps4 ผ่านแอปพลิเคชัน จอย ทู Key นะครับซึ่งแอปนั้นอ่ะเวลาที่ใช้งานกับเกม eFootball อ่ะตัวคีย์หรือตัวปุ่มอ่ะมันจะไม่ตรงนะครับวิดีโอนี้ผมจะมาทำให้ปุ่มตัวจอย Ps4 นะครับให้มันตรงกับปุ่มของเกม eFootball ในคอมนะครับก็เนื่องจากว่าตัวเกม eFootball นะครับรองรับในส่วนของจอย Xbox Controller มากกว่านะครับเป็นจอย Ps4 หรือจอย PlayStation เนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่รองรับ แต่เราสามารถเปิดรับ Input จากโปรแกรมภายนอกได้นะก่อนหน้านั้นผมใช้ จอย ทู Key นะแต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะมาใช้ในส่วนของโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับโปรแกรมนี้มันจะแปลงสัญญาณของจอย Ps4 นะครับให้กลายเป็นจอย Xbox เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นโปรแกรมอะไรนะในส่วนโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นตัว Ds4 นะ Windows นะตัวนี้ เราสามารถเลือกระบบปฏิบัติการของเราได้นะครับผมผมก็จะเป็นระบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าใครใช้ สามสิบสอง บิตก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ให้เราเลือกเวอร์ชัน zip ละกันนะครับผมใครจะเลือกเป็น เซเว่น แซด ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราจะดาวน์โหลดนะ ผมจะเลือกเป็น หกสิบสี่ บิต zip นะครับก็ในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแตกไฟล์นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ เซเว่น zip นะครับ อันนี้ผมจะใช้โปรแกรมแตกไฟล์เป็น เซเว่น zip นะทำการแตกไฟล์ออกนะครับ พอเราได้ตัวไฟล์มาแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็กดดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์โปรแกรมมาประมาณนี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็กดที่ Run as นะครับ ตอนที่เรากดติดตั้งนะครับ ให้เรากดแค่ install ตัวข้างบนสุดตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิดขึ้นมาใหม่ ตัวโปรแกรมเราสามารถดึงมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปได้นะครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งนะ คลิกขวาแล้วก็ send to desktop นะครับ กดไป เราก็จะได้ตัวโปรแกรมมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Ds4 Windows นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อตัวจอยนะครับ กด PlayStation แล้วก็กดปุ่มแชร์กดพร้อมกันนะครับ ไฟจะกระพริบประมาณนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าคอมของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Device นะครับ กด Add Bluetooth จากนั้นก็กด Bluetooth นะครับ ให้เราทำการกดเชื่อมต่อนะครับ ตัว Wireless Controller ของเรานะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากดเชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นก็กด Done นะครับ แล้วกดหน้านี้ออก ก็จะมาอยู่ในโปรแกรมแล้ว ตรงนี้ให้เราเก็บพับลงไปนะครับ อันนี้มันจะบอกแบตเตอรี่ของจอยแล้วด้วยนะ มันจะขึ้นโชว์แบบนี้เลยครับ ในส่วนของหน้านี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ พวก default นี่มันก็เป็นค่าปกติอยู่แล้ว แล้วเราก็กดพับลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัวสตรีมมิ่งของเรานะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่ controller ครับ ตอนนี้มันจะเป็น controller PlayStation โฟร์ นะครับ ให้เราเลือกเป็น Xbox Controller นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดออกได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัวเกมนะครับ กดที่หน้าต่างของเกมนะนะครับ เราก็จะสามารถกดได้ประมาณนี้ ยู เอส บี Bluetooth นะครับ แนะนำให้เป็นตัวที่แบบเสถียรสุดนะครับ เพราะว่าตัวจอยตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีหลุดหนึ่งครั้งอ่ะ มันจะต่อกลับมาค่อนข้างยากนะสำหรับการใช้งานนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอการเชื่อมต่อจอย Ps4 นะครับกับเกม eFootball PC ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโปรแกรม Ds สี่ ที่เป็น Windows นะครับที่จะทำการแปลงสัญญาณปุ่มของจอย Ps4 นะครับให้กลายเป็นจอย Xbox นะ ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีจอยตัวนี้อยู่แล้วนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ